อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐได้ช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่าย ให้กับครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี บิดามารดาสามารถจะขอรับเงินอุดหนุนบุตร ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง หก ปีคนละ หกร้อย บาทต่อเดือน โดยผู้ปกครองก็สามารถจะลงทะเบียนออนไลน์ขอรับเงินอุดหนุนบุตร ผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็ก แล้วก็เช็ครอบการจ่ายเงินได้ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทำได้ภายในแอปพลิเคชัน รอบการจ่ายเงินก็จะเป็นการจ่ายตั้งแต่ตุลาคม หกหก จนถึงกันยายน หกเจ็ด โดยต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการจ่ายทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน ก็จะมีเดือนมกราคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม กันยา ส่วนการจ่ายวันที่ เก้า ก็จะมีกุมภาพันธ์ สิงหาคม แล้วก็จะมีการโอนเงินในวันที่ แปด ก็จะมีในเดือนของมีนาคม แล้วก็ซึ่งในส่วนนี้อยากให้คนที่ลงทะเบียนแล้วสามารถจะตรวจสอบข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ สามารถเช็ครายละเอียดตัวเองได้ภายในแอปเงินเด็ก ซึ่งสามารถจะตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าติดตามสถานะการรับเงินกันได้เลย